อยากใส่ดนตรีในคลิป แต่ติดปัญหาเรื่องกลัวลิขสิทธิ์ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ใช้ เอ ไอ สร้างเพลงฟรีด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาพิมพ์คำว่า ไอว่า dot dot เอ ไอ นะคะ มาแล้วค่ะ กด login ค่ะ กดที่ create track ในนี้จะมีเพลงให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ มีรูปแบบเยอะ มีไม่ว่าจะเป็น อี ดี เอ็ม Lo-fi คือเป็นโซโล่เปียโน เห็นไหมคะ มีเพลงค่อนข้างเยอะ แล้วมี rate ให้ดูด้วยว่าตรงนี้มีคน gen เยอะไหมนะคะ เราลองฟังดูได้นะคะ อย่างเสียงเปียโนโซโล่เป็นเป็นป๊อปนะคะ เป็นสไตล์ป๊อปนะคะ โซโล่เปียโน คือเปียโนอย่างเดียว อ่ากดสามารถเลือกดูอีกหน้าได้นะคะ เห็นไหมคะ เป็น punk rock อันนี้เป็น soft เดี๋ยวลองฟังนะคะ โซโล่เปียโนเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น อันนี้จะเบากว่าเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ป๊อปแรปถ้าคุณเลือกเพลงนี้ ป๊อปแรปกดปุ่มสีเขียวเนี่ยค่ะ ให้เขา generate ให้ อ่า เราก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือคีย์ของเพลง คุณอยากให้เพลงคุณออกมาใช้คีย์อะไรนะคะ ถ้าเราไม่มีความรู้เลย เลือก auto ไปค่ะ และตรงนี้คือช่วงความยาวของเพลงค่ะ เราใช้ฟรีเต็มที่ได้แค่ สาม นาทีเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็กดเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะให้เขา gen กี่แบบ แล้วก็กดเลือกได้นะคะ สองแบบ กด create track ค่ะ มาแล้วนะคะ เพลงใหม่ที่ให้ gen เราดาวน์โหลดได้แค่ สาม เพลงต่อเดือนนะคะ สำหรับคนที่ใช้ฟรี ตรงนี้อย่างที่เห็นค่ะ มันจะบอกเลยว่าเป็นเพลงสไตล์ไหน แล้วเมื่อกี้เราเอา pop rap ใช่ไหมคะ ตอนนี้ เอ ไอ gen ให้เราเป็น เพลงเราก็จะมีความยาวอยู่ในช่วงที่เราเลือกก็คือตั้งแต่ สอง นาทีครึ่งขึ้นไปนะคะ อันนี้ได้ สอง นาที ห้าสิบสาม วินาทีนะคะ ลองฟังค่ะ ว่าแตกต่างจากเมื่อกี้ตัวต้นฉบับขนาดไหน เอ ไอ แปลงเพลงของเราเป็นแบบไหนค่ะถือว่าต่างนะคะ อ่า เพลงที่สองค่ะ คุณถูกใจเพลงไหนนะคะ แล้วอยากดาวน์โหลดไปใช้กดที่ตรงนี้ค่ะ ลูกศรลง กดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ คุณสามารถเลือกเป็น เอ็ม พี สาม หรือ หรือบันทึกเป็น มิดี ค่ะ เลือกได้นะ หรือจะเลือกทั้งคู่ค่ะ เป็น ซิปไฟล์นะคะ ก็จะเป็นแบบสองแบบ แล้วคุณสามารถ เอาไปฟังได้นะคะ หรือจะ render ลอง render ดูนะคะ แต่ถ้า render นี้เราต้องอัปเกรดนะคะ เราเลือกได้แค่ มินิดี เท่านั้น เพราะเราใช้ฟรีค่ะ แต่ถ้าอยากเสียเงินล่ะคะ อยากเพิ่มอยากอัปเกรดขึ้น ค่ะ เห็นไหมคะ มีค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะ ในกรณีที่ในรูปแบบของ standard นะคะ เสียที่ สิบห้า ยูโรต่อเดือนค่ะ สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาจากฟรีนะ ฟรีนี่บอกแล้วว่าใช้ได้ฟรีเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเพลงมาใช้ได้ สาม เพลงต่อเดือนนะคะ และช่วงเวลาของเพลงเต็มที่สูงสุดได้แค่ สาม นาที ดาวน์โหลดไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม กับ มิดี format เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าคุณเสียเงิน สิบห้า ยูโรต่อเดือน คุณจะได้อัปเกรดเวอร์ชันที่เพิ่มขึ้นก็คือเพลงจะได้ถึง สิบห้า เพลงต่อเดือนค่ะ และช่วงความยาวของเพลงได้ถึง ห้า นาที ซึ่งตรงนี้เราก็อยู่ที่คุณเลือกใช้นะคะ แต่รูปแบบการดาวน์โหลดทำได้เหมือนของฟรีเลยค่ะ ก็คือไม่ได้แตกต่างกัน สามารถดาวน์โหลดเป็น เอ็ม พี สาม และ มิดี เท่านั้นนะคะ โปรแกรมโปรนะคะ สี่สิบเก้า ยูโร ก็จะได้ถึง สามร้อย เพลงในการดาวน์โหลดต่อเดือนนะคะ ช่วงเวลาเนี่ยเพลงจะยาวถึง ห้า นาที สามสิบ วิ และรูปแบบการดาวน์โหลดค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทุกรูปแบบ และสามารถนำไฟล์ไปใช้ในการแยกเพลงใหม่หรือแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ และทุกอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเลือกรูปแบบไหนค่ะ และเมื่อคุณดาวน์โหลดเพลงแล้วค่ะ พอดาวน์โหลดเพลงแล้วเพลงก็จะมาอยู่ในไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วก็เลือกฟังได้เลยนะคะ ก็มีเพลงที่เราดาวน์โหลดไว้ ตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆแบบนี้กับครูทิพย์สามเสียงสอนดีค่ะ
จากแอปพลิเคชันนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นการสร้างสรรค์โดย เอ ไอ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่คุณเอาไปใช้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ แม้กระทั่งของมีต้าเองก็มีโครงการที่จะ generate เพลงแบบนี้นะคะ แต่ของมีต้าเนี่ย จะยุ่งยากกว่าเว็บนี้นะคะ ต้องมีการใส่คำสั่งเข้าไปว่าคุณอยากได้เพลงร็อก อยากได้เพลงพัง อยากได้เพลงแจ๊ส อยากได้เพลงป๊อป อันนี้จะง่ายที่สุด ไม่ต้องใส่คำสั่งใดๆ เพียงแต่คุณเลือก เพลงสไตล์ในแบบที่คุณต้องการ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ สามเสียงสอนดีพยายามหาเทคนิค หาตัวช่วย ให้กับทุกคนค่ะ ได้สร้างสรรค์คลิป หากยังมีคำถาม มีข้อสงสัย ให้คุณฝากไว้ใต้คลิปค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้พิมพ์มาว่าชอบนะคะ จะได้รู้ว่าคลิปนี้ถูกใจคุณจริงๆ วันนี้สามเสียงสอนดี ลาไปก่อนค่ะ